อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะดุฟะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลา กาลร็อบบิชเราะห์ลีศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย นะเราก็อยู่ในช่วงของ เดือนซะบานอย่างช่วงสุดท้ายคือสุนัตให้เรามีการถือบวช นะวันสุดท้ายของเดือนซะบาน นะคือวันอะไรล่ะคือวันที่ นะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งและวันที่สอง สามสิบเอ็ดนั้นเป็นตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ด นะสามเอ็ดแล้วก็หนึ่ง ยี่สิบแปดแล้วก็สองก็คือ นะยี่สิบเก้าของเดือนซะบาน แต่นี้สุนัตให้เราถือปนั้นแหละนะตามที่เราเรียนมาแล้วนั่น เราเรียนเป็นพรื้ก็ว่าเรียนปนั้นตามปนั้นแหละ แต่นี้เมื่อเราเรียนดูตรงนั้นเลยทีนี้ในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะตอบรับดุอาของเรา เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานะบัตกันโดกันโดนะผลบุญให้กับเรา นะอันนี้คือทีนี้เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวว่าเพราะอะไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเราสักที เราข้อมาเป็นเวลาเรียนปีแล้ว ทีนี้เรามาเลยนะเรามาเลยเพราะอะไร ทีนี้ก็มาถึงว่าเพราะอะไรนั้นทีนี้เรามาเล่ในหนังสือดุรตุนนาซิฮีนหน้าที่แปดสิบสอง นะดุรตุนนาซิฮีนนั้นหน้าที่แปดสิบสอง จึงมีกล่าวดังต่อไปนี้ อันชะกีกุลบัลคีอันนะฮูกอละ เอามาจากชะกีอัลบัลคี แต่จริงท่านได้ทรงกล่าวว่า กานะอิบรอฮีมบินอัดฮัม ทีนี้นะอิบรอฮีมบินอัดฮัม นะ รอมะฮุลลอฮุตะอาลาคือมาถึงแกนั้นยัมชีฟิลอัสวากิลบุสรอ นะแกนั้นเดินตามตลาด ของเมืองบุสรอ นะเมืองบุสรอคือมาถึงไปนู่นแหละนะคือมาถึงแต่เดินนะตามตลาดนั้น ฟะจตะมาอันนาสุอิลัยฮีดังนั้นบรรดามนุษย์ทั้งหลายนี่ เราเข้ามาหาแก นะเข้ามาหาแล้วก็มาถึงแกเนี่ยเป็นอะไรล่ะนะไปแกนี่เขาเรียกว่าเป็นตัววาลีก็ได้นะเป็นตัววาลีที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบรับดุอาของแกนะ นะทีนี้ก็มาถึงบรรดามนุษย์ทั้งหลายนี่พอพบแกนี่ก็มาถึงเข้ามาเลยฟะจตามา นะคือมาถึงเข้ามา มามาแกแกนั่น ฟะกอลูละฮู ดังนั้นคือบรรดามนุษย์ทั้งหลายพอเข้ามาหาเลวนั้น เขาเหล่านั้นก็ได้กล่าวให้กับแกว่า ยาอาบาอิสฮาก โอ้อาบาอิสฮากเอ้ย กอลัลลอฮุตะอาลาฟีกิตาบิฮิอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในคัมภีร์ของแกว่า นะ อุดอูนีอัสตะญิบละกุม สู่เจ้าทั้งหลายจงขอกับฉันตะฉันจะเป็นผู้ที่ตอบรับให้กับสู่เจ้านั่นตุฮานว่าปานนั้นเลย ตุฮานบอกว่าอุดอูนีอัสตะญิบละกุมสู่เจ้าจงขอแต่กับฉันนี้ฉันจะให้ นะจริงไหมนะบางสุไลบางบางสุไลมันเนาะนะก็มาถึงเราขอมาเป็นเวลาเรียนปีแล้วนะปั่นเพื่อที่ตุฮานบอกว่าสู่เจ้าจงขอแต่ฉันจะให้นี่ วะนะนูมุซดะฮรินทีนี้เราก็ได้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นเวลาเรียนปีแล้ว นะนัดอูคือเราขอนั้นขอดุอาต่อตุฮานนั้นบาลายัสตาจาบุลานาแต่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ทรงไม่ทรงรับสักทีดุอาของเรานี่เพราะอะไร เพราะอะไร นะเราขอเป็นเวลาเรียนปีแล้วนะขอแล้วขอแล้วคือขอหลังจากมายังก็ขอในมายังก็ขอแล้วก็เวลาที่เงียบเงียบสงบก็ขอขอแล้วขอแล้วนะขออยู่ปานนั้นแหละบันพรื้สักทีอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับ นะไม่ตอบรับสักทีบันพรื้ที่เรามาเล่นะบางสุไลมันนะ เล่เพราะอะไรสักทีอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับ ก็แล้วทีนี้ทีนี้อิบราฮิมอัดฮัมก็ได้ตอบว่ายาอะฮลัลบัสเราะห์โอ้ชาวเมืองบัสเราะห์เอ้ย มาตัดกุลูบุกุมฟีอาซารติอัชยา นะหัวใจของสุเจ้าทั้งหลายนั่นคือตายในสิบประการนี้ นะหัวใจของสุเจ้าทั้งหลายนั่นคือตายในสิบประการนี้นั่น นะไกฟายัสตาจาบูดุอาอะกุมอย่างไรล่ะที่อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของสุเจ้านั้นตุฮานจะตอบรับปันเพื่อเราในเมื่อหัวใจก็เราเวลาข้อเลยไม่ไม่มีในสิบประการนี้นะหัวใจของเราตาย นะคือตายเราไม่ได้นึกถึงว่าสิ่งที่เราข้อข้ออะไรข้อกับใครแบบนี้นะทีนี้เรามาเลเสีย นะปันเพื่อสักทีก็อย่างไรที่อัลลอฮฺตะอาลาจะรับดุอาของสุเจ้านั้นทีนี้เรามาแล้วว่าเราเช็คแล้วว่าตัวของเรานั้นเวลาเข้าดุอาเรามีอดีไหม แต่ไม่มีแล้วก็ปรับสักทีแหละนะปรับตัวสักทีว่าข้อปันเพื่อที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับสักทีนะหลังจากนี้แล้วฮะนี่เรารู้แล้วก็เราทำเลยนะเราปฏิบัติ ในการปฏิบัติตรงนั้นก็คือเราจะต้องรู้ละชาริอะห์คืออะไร นะตาริกาตคืออะไร ฮะกีกาตคืออะไร นะและก็มะริฟาตคืออะไรทีนี้เราส่วนมากนี่คืออะไรล่ะ นะเรียนแต่ถึงชาริอะห์ดอกนะชาริอะห์นะฮะกีกาตาริกาตเราไม่ได้เรียน นะฮะกีกาตก็เราไม่เรียนไม่เรียนและก็มะริฟาตก็เราไม่เรียนนะเพราะนั้นเลยอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่รับใช่ไหม อันที่เรามาเลย อัลอาวะลูประการที่หนึ่งอารับตุมุลลอฮ์ตะอาลาวะลัมตุเตาอูฮักกะฮู นะสุจาทั้งหลายนั่นคือหมายถึงรู้จักและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะนับได้วูญูดกิดามบะกอมุคอลาฟะตุลิลฮาวาริจนถึงนู่นเลยกอนูฮูมุตะกัลลิมันนะ ดับได้นะเมื่อกับอะไรล่ะเมื่อโต นะตาโตอะไรโตกนาลีนะโตกนาลีนะอาจารย์ของอะไรล่ะ นะอาจารย์ของฮะจียากบสุมาลีเรานี่แหละนะโตคู่แก่เรานั่นนะก็มาตั้งแต่ไปเรียนอยู่แค่นั้นแหละแต่แกว่าปัดปื้อละสุเจ้านั้นรู้จักแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแต่สุเจ้านั้นไม่ได้เอาสิทธิของการนะสิทธิ ของอัลลอฮฺตะอาลาเลยมาไม่ไม่ได้นำเลยสิทธิของตุฮันปันโนปันนี้มาจริงไหมเราเราทำอะไรมั่งเรานะเพียงแต่เรียนรู้ดอกแต่เราไม่ได้ทำว่าเออตุฮันใจให้เราทำอะไรมั่งละไม่ตุฮันห้ามในเรื่องอะไรมาไม่อันนี้คือมาถึงตกลงมันแต่เรานั้นเป็นคือละมีการตักวาต่ออัลลอฮฺตะอาลาไม่ตุฮันจะรับเป็นคือแล้ว อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมแต่จริงบรรดาผู้ที่มี นะ เป็นผู้ที่มีเกียรติมากที่สุดคือการามาตนั่น นะก็อยู่ที่ผู้ที่อัตกอกุมเป็นผู้ที่มีความตักวาต่ออัลลอฮฺตะอาลามาใช่ไหมอันนี้คืออารบตุมุลลอฮ์เรารู้จักแต่เราไม่ได้เอาสิทธิของตุฮันตรงนั้นเลยมาไม่สักทีหนึ่ง ทีนี้เราก็เลยที่ประการที่หนึ่งเราผ่านไหม จะไม่ผ่านเราก็ทำให้ผ่าน นะเราเรียนรู้ชาริอะห์ก็มัน นะเรียนรู้ชาริอะห์เสร็จแล้วก็เรียนรู้ตาริกาตก็มัน เรียนตาริกาตเสร็จแล้วก็เราเรียนรู้ถึงอะไรฮะกีกาตและมะริฟาตอาวะลุดดีนิมะริฟาตุลลอฮ์เริ่มแรกของศาสนาคือจะต้องรู้จักอัลลอฮฺตะอาลาเสียก่อนนะก็เรียนหัดหัดเรียนมั่งเลยฮะ ก็เรียนปันปลื้อละเอ๊ะปันปลื้อสักทีโนนะลำบากไหมล่ะเอ๊ะลำบาก นะพอให้นั่นเลยอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเรา วัสานีประการที่สองที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเราเป็นเพื่อละกอเราะตุมุลกุรอานวะลัมตะมะลูบิฮิ นะสุเจ้าทั้งหลายได้อ่านกุรอานอ่านแล้วอ่านแล้วอ่านปดูปนี้มาอ่านที่กูโบก็อ่านก็ละเรละอ่านแล้วอ่านแล้วอ่านไม่หยุดว่าไป อ่านไม่หยุดแต่สุเจ้าไม่เอาเนื้อหาสาระที่มีในอ่านกุรอานวะซาลิกัลกิตาบุลาไรบะฟีฮิฮุดัลมุตตะกีนนั่นแปลว่าปรือ แล้วเราเอามาไม่มาเราเอาไม่แล้วลิ้นมุตตะกีนนั้นให้กับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นปรือละ ลิ้นมุตตะกีนนั่นคือหมายถึงว่าให้กับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ที่เรายำเกรงต่ออัลลอฮ์นั่นก็เป็นปรือแล้วหนึ่งอัชชิรกู ทำอะไรสักทีเลยไม่ได้อันนั้นชิริกอันนู้นชิริกตกลงว่าชิริกเม็ดไม่ต้องทำอะไรกันอันนั้นคือใช่ไหมล่ะนั่นคือเขาเรียกว่าตักวาระดับคนอาวามเราคนนั้นแหละ ในการตักวาระดับความกลางกลางก็คือฮุวัมติซาลุลอาวามิรวะจิตินาบุนนาวาฮีมีการเตือนทูลคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะสิ่งไหนที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ก็ทำสิ่งไหนที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามเราก็ถุม นะมัสตะตอตุมก็ได้ว่าเท่าที่เรามีความสามารถที่จะทำได้นี่คือตักวาระดับแรกกล่าวเรื่องตุมะโนกะมุตตะกิน นั่นแหละที่เราอ่านกุรอานเราสังเกตไหมไม่เรานึกไหมไม่เรามีการ นะ บรรลุปณิไหมไม่นะแสดงว่าเรานะอ่านเปล่าๆไปนั่นเลยนะอ่านเปล่าๆทีนี้ระดับที่สูงก็มันคือมายัสกิรูมาซิวัลลอฮ์เขาไม่ยุ่งกับสิ่งอื่นสิ่งใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือการตักวาระดับสูงทีนี้เราปนันไหมล่ะ แต่เราปนันได้อัลฮัมดุลิลลาห์แสดงว่าเราผ่าน แต่ว่าอ่านไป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 อ่านอย่าให้จบดอกนะไม่ได้อ่านอย่าให้จบดอกรุบบะกอริเอ็นวัลกุรอานุยัลอานุฮูมีหลายคนที่อ่านกุรอาน แต่อัลกุรอานนะกลับมาแชงมัน นะกลับมาแชงมันมันอ่านได้ที่ว่าเออมีกันเอาปนันมีแล้วมีพื้นเรานะคือมาถึงว่าอ่านกุรอานไม่ถูกตามอะไรล่ะไม่ถูกตาม นะตามอะไรบุรตันก็มันนั่นนะบารติลกุรอานตรตีลานะสุจาจงอ่านกุรอานนั้น นะให้ถูกตามจวีดให้ถูกตามบุครอ นะในฝ่ายนั่นแหละกุรอานเชงนะที่เราอ่านให้ถูก ทีนี้วะลัมตะมาลูบิฮีสุจาไม่ได้อามันกับมันตรงนั้นนั่นคือประการที่สองสาเหตุที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเรานะจำให้ดีตา บางสุไลมานนะ วะซาลิซูประการที่สามอัดอีตุมอาดาวะตัชชัยฏอนวะอัต ติมูฮูวะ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 กัตตุมูฮู ประการที่สามก็คือสู้เจ้านะข้อดุอาและยาอัลลอฮ์ยาตุฮันเออคือเราข้อให้เรานี่เป็นศัตรูกับชัยฏานมารร้ายนั่น นะปนูปนีข้อดุอาและยาอัลลอฮ์เออปนูปนีโอ้ยาไม่เอาปนูปนีแต่จริงแล้วมันพูดแล้วแต่สู้เจ้านั้นกินพร้อมกับมันไม่บิสมิลลาห์ แล้วก็อะไรกินนู่นกินนี่กินนั่นมาไม่บิสมิลลาห์ก็ไม่อะไรก็ไม่อาอูซุบิลลาห์ก็ไม่นะตกลงว่าปันพื้นนั้นว่าว่าปะกัตตุมูฮูและสุเจ้านั้นคือหมายถึงว่านะประกาศกับมันกินพร้อมกับมันนอนพร้อมกับมันอะไรกับมันเอ๊ะปันพื้นสักทีเนาะ อันนี้คือแสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลาน่าจะรับบันพื้นในดูอาของสุเจ้านั้นในเมื่อสุเจ้าเป็นแบบนั้น ทีนี้เราคิดได้สักคิดแต่ เพราะอะไรที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเราประการที่สามเราก็เรานั้นรู้จักแลชัยฏานปนุปนิโกเลยยาอัลลอฮฺแต่เรานั้นเป็นพื้นละเวออันนั้นปนั้น ทีนี้เรามาเลยข้อที่สี่นะครับ والرابع تقولون إنكم من أمة محمد صلى الله عليه وسلم ولم تعملوا بسنته ในประการที่สี่คือสุจาต่างไล่นะบอกเลยว่าบอกว่าแต่จริงสุจานั้นเป็นอุมัตของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะเรานะว่าปนั้นเลยเราอุมัตนบีมุฮัมมัดเพ่เลยคนนั้นก็บอกว่าเป็นอุมัตของใครของนบีมุฮัมมัดก็ นู่นละคนนู่นละเหมือนกันเลย เหมือนกันแหละ แต่สู้เจ้านั้นไม่ได้ทำสุนนะห์ของท่านนบีสักอันหนึ่งยะฮูดก็โกนเม็ด นะแล้วก็อะไรก็เม็ด นะปนูปนี้เลยเสื้อก็โอ้มาไม่ไม่มีสักอันหนึ่ง นะปนูปนี้เราตามบัตรสุนนะห์นบี เราตามเอามาบีมาเลยกับคนชายคือมันถึงโกนแววนี่แสดงว่าคนนั้นตามสุนนะห์ของใคร ไม่รู้แล้วนะสุนนะห์ของใครล่ะสมาเอ็น นะคือมาตั้งแต่โกนแววนั่นนะไปแล้วจ้า นะ นะฮะรอซูลุลลอฮ์อานิลกอซะ นะนี่กอซะอีนั่นรอซูลุลลอฮ์นี่คือมาถึงที่ห้ามจากการที่ว่าไว้ผมจุก นี่กอซะนะกอซะนั่นว่ายะฮูดยะฮูดไม่ว่าก่อนอ่านก่อนแต่นี่กอซะนี่คืออะไรล่ะ นะก็คือโกนข้างหน้าไว้ข้างหลัง นะโกนข้างหน้าไว้ข้างหลังเมื่อของกินไว้ข้างหลังเจ้านะแต่โกนข้างหน้าแล้วก็โกนตุกกลางไว้ข้างๆนะอันนี้เมื่อกับอะไรล่ะวัวแววนะตุกกลางนะ แล้วก็โกนนะข้างๆไว้นะตุกกลาง อันนี้เมื่อเขาเราไปนี่ไว้อะไรผมโจร นะสุนนะนบีไหมปะนั้นไม่รู้ ปัดปืนนั่น แล้วก็โกนเป็นเป็นโยมเป็นโยมนะเมื่อกับเด็กๆนะเป็นโยมเป็นโยมแล้วก็เขียนไอ้นู่นเขียนไอ้นี่กันนะนั่นตกลงว่าเรามีมาสุนนะตรงนั้นทำไม นะในสุนนะของท่านนบีนะทำเสียมั่งเลยฮะนะทำเสียมั่งเพื่ออะไรเพื่อต้องการที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับดุอาของเรานั้น นะที่มาล่ะนะใครไม่เข้าใจก็ไปอ่าน วะละคอมิซูอัดอีตุมดุฮูลันญันนะตะวะลัมตะมะลูลาฮา ประการที่ห้านี่คือสุจาข้อดุอาเลยยาอัลลอฮ์ยาตุฮันเออคือมาถึงข้อให้เรานี่ข้าวสวรรค์ตึกยาอัลลอฮ์ใช่ไหมปนุปนีนะข้อเละจะให้กับข้าวสวรรค์ของอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะริฎอกะวัลญันนะห์ใช่ไหมแล้วเราอ่านเพื่อเลยอันนั้นนะอันนั้นเวลาให้สลามข้างขวานะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะริฎอกะวัลญันนะห์ก็หายหายนะก็บอกเออเรียนก็หายหายวะนะอย่าได้เรียนก็ลำบากแต่ลำบากในเรื่องนั้นเราก็ไม่นึ่งเราไม่จำเพราะอะไรที่เราไม่จำล่ะเพราะเราไม่ได้อามัยกับมันนะไปนั้นดอก แต่สุจาต่างไล่นั้นไม่ได้อามัยให้กับมัน นะคือมาตึงรู้แหละนะก็ดูอาให้กับสวัสดิ์แต่มาไม่ไม่ได้อามัยเราสวัสดิ์เลยอ่านกุรอานก็ไม่ นะอ่านอ่านหะดีษนบีก็ไม่ นะอ่านดูอานูดูอานี่ก็ไม่มามาสักสิ่งนึงเดี๋ยวนี้เยข้าวสวรรค์เป็นครือละพี่น้อง ทีนี้บอกไม่อ่านไม่อ่านไอ้นู้ไม่อ่านไอ้นี่คือหมายถึงว่าทำกับปะปะมะปันปลื้อทำกับพี่น้องปันปลื้อทำกับเครือญาติปันปลื้อทำกับบรรดาเพื่อนปันปลื้อแล้วไม่ได้อ่านเลยตรงนั้นตกลงว่าจะเข้าสวรรค์ได้ไหมล่ะเว้ย นะคิดแลที่นะเข้าสวรรค์ลำบากเหมือนกันเลยโน่ลำบากเหมือนกัน วะซาริซูอะดะอีตุมุนนะญาตมินันนารวะรอมัยตุมฟีฮาอันฟุซะ อังผู้สากุม นะสุจาทั้งหลายในข้อดุอาเลยยาอัลลอฮ์ยาตุฮันเออให้เราปลอดภัยจากกนรกนะพระเจ้าอาอูซุบิกามินซาคอติกาวันนาร์ว่าปนั้นเลยพระเจ้าก็หายหายนะอาอูซุบิกาฉันขอความคุ้มครองกับเตือนยาอัลลอฮ์อย่าขอให้เตือนนั้นโกรธยานะยาจะเป็ดเป็นพลือยาจะอุบัติเป็นพลือก็เลยแต่ข้ออย่าให้เตือนโกรธกับยาก็เลยกันอ่าเป็นพลือละรอดไหมรอดเลยแล้วก็นรกเตือนยาก็ไม่เอา อันนั้นเลยเราข้ออยู่เห็นไหมแต่สุจานั้นกลับโยนตัวเองไปห้า นะไปห้านรก นะไปห้านรกพื้นละมายังไม่ นะมายังไม่แล้วก็ปล่อยให้ลูกนั้นกระรังกระชังดีมายังแล้วมาละดูไม่บรรลุปนิยาอายุฮัลลาซีนาอามานูกูอังฟุสกุมวะอะฮลีกุมนาโรโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายสุจาจงรักษาตัวของสุจาเองและก็ลูกเมียของสุจาแล้วก็พ้นเกินที่อยู่ใต้อำนาจของสุจาให้เขาเหล่านั้นพ้นจากนรกนะทำเพื่อตรงนั้นเราทำได้ไหมบ่าไม่แล้วเดี๋ยวที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับบรรทุละดุอาของเรานั้นเราจะมาเอ็นเออ วะซาบิอูกุนตุมอินนัลเมาตะฮักกุนวะลัมตัสตะดู ดูละหู ประการที่เจ็ดก็คือสุเจ้านั้นนะว่าเลยโอ้แต่จริงความตายเป็นของจริงทุกคนจะต้องตายกุลูนัฟซินซาอิกอตุนเมาทุกคนจะต้องตาย นะไปดูปนั้นเลยได้ไม่รู้กี่คนนั้นแล้วไม่รู้กี่นั้นแล้วไม่รู้กี่ตลบแล้วนะบางคนนี่ตายได้ความกุโบบางคนตายคือไม่ความกุโบบางคนตายก็ไม่รู้อะไรตัวอะไรห้าศพไม่พบนั่นคือตายทั้งเพเลยไม่ใช่ปนุปนี้อย่างห้าไม่ได้บางคนนั้นห้าคนที่ทำไม่ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้ที่ทำเป็นผู้ที่แก้นะอันนั้นคือยังห้าไม่ได้เลยจริงไหมวะลัมตัสตะดูฮูละฮูและสุเจ้าไม่ได้เตรียมเพื่อตายเลย ไม่ได้เตรียมเพื่อตายเลยมีไหมล่ะอย่าอ่านกุลฮุวัลลอฮ์สักเส้นไม่มีไหมล่ะจะทำฮัจญีไม่จะทำมนุษย์ก็ปนุปรีมีไหมล่ะมามาสักสิ่งเพื่อต้องการที่จะไปจะร้องกับมาเลกา เรามีการมายังจะมาอามาละไม่ นะเรามีการทำสึกก็ทำฮัจญ์บรรลุปริมาชื่อบวชไม่ล่ะนี่ใครๆถึงแล้ววันที่สองนี่เขาประกาศให้แลเดือนแต่เราแลเดือนเห็นนะนั่นคือเขาเรียกอะไรแหละเราก็ได้เลย นะพอถึงวันที่เร่สองนั้นนะวันที่สามนั้นอาเป็นวันเร่เป็นวันที่โช โชก็มาถึงเห็นไม่เห็นเห็นไม่เห็นตรงนั้นเราใจไม่ได้ใช่ไหมตรงนั้นคือก็บอกมีนะมีแล้วก็เรื่องของมันนะอันนั้นคือจะต้องไปเรียนไหมเรียนพี่น้องเออ ต่อไปว่าซามินูอิสตากอนตุมบิกุยูบิอัควานิกุมวะลัมตังซุรุลิอุยูบิอันฟุซิกุม สุเจ้านั้นยุ่งนักเรงเลยเกี่ยวกับความลับของเพื่อนนู่น ความลับของเพื่อนรู้เม็ดเพื่อนทำผิดนิดเดียวนะจะมาแล้วเห็นเม็ดแต่ของมันนะคือมี มีอะไรล่ะมันมีความผิดความอะไรตาวกับลูกอินทผลัมเกตาตัวเองนั่นแหละไม่เห็น แน่จะใหญ่กับนะเราอินทผลัมนะตาเขามันเลเบน เลเบนจะไปเห็นของเพื่อนเม็ด นะปนูปนีปนันโอ้ไปบอกเป็นท่าคนนู้นนิท่าคนนี้วัยรุ่นลิกุลลิฮูมาซาติลลูมาซานรกวัยรุ่นนะให้กับบรรดาคนที่ชอบนินทาคนนู้นนินทาคนนี้และวิจารณ์เรื่องคนนู้นวิจารณ์เรื่องคนนี้อัลลอฮฺอักบัรใช่ไหมล่ะอันนี้คือเป็นเรื่องข้อแรกของเราเพเลยนั่นสาเหตุที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับทีนี้วะลัมตังซุรูลิอุยูบิกุมแต่สู้เจ้านั้นไม่ได้ไปเล่ถึงความลับของตัวเองมากใครละพูดเรื่องตัวเองไม่ละกูบาปะโนกูบาปะนี้กูผิดปะโนกูผิดปะนี้มีไหมบ่ห้ามไหม แต่แลแต่ของเพื่อนทั้งปี นั่นแหละพอสาเหตุที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับโน วะตาซิอูอากันตุมุเนียมะตะร็อบบิกุมฟะลัมตัชกุรูละฮู ประการที่เก้าก็คือสู้เจ้านั้นกินและเนียมัตของตุฮานของสู้เจ้านั้นกินนู่นกินนี่กินหูฉลามแต่จะบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์สักคำไม่มีนะหูฉลามแพงมากแล้วแพงนะแพงหูจีตาไล่เรากินได้ไม่มีก็บอกเจอเอ๊ะนะอยู่ว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มีไหมล่ะไม่กินเชื่อชื่อ นะไม่มีเลยอัลฮัมดุลิลลาห์มาไม่อันนี้เลยคือแสดงว่าตุฮานไม่ตอบรับดุอาของเราก็ทำให้ครบเลยพี่น้อง นะสิบประการเหมือนกันดาโตนี่หว่านะ วะลอาชิรูดาฟะตุมอัมวาติกุมวะลัมตะตาบิรูบิฮิม ประการที่สิบสุดท้ายนะครับสาเหตุที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเราก็คือ ตัวเจ้านั้นไปคว้างมาญาติไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วบางคนก็คว้างยังไม่พอก็มาถึงคว้ากันแล้วดูนะมันกับเราปนี้เราคว้ากูบู คว้ากูบูนะบางคนบอกคว้ากูบูตำแรกก็ยีรักเออแหละแต่มันพูดไปได้นะเขายีรักทำอะไรได้เราทีนี้เราคว้ากูบูนั้นเราอ่านกุรอานเราอ่านคนละหนึ่งจบนะคืออ่านจบคือวันหนึ่งกับอากลางคืนสองจุดนะว่าเราจะสองจุดเราได้แล้วแล้วนั้นนะเป็นสี่จุดแล้วเจ็ดวันต่อได้เจ็ดเจ็ดสี่ยี่แปด นะทีนี้อีกสองจุดนั้นคือมาถึงอ่านให้หมดบ่อ่านหมดแล้วนั้นคือแสดงว่าเราอ่านจบคนละเรื่องจบบ่าย แต่เราใครละบ่ายไอ้คนที่ตายนู่นแหละได้บุญจากการอ่านกุรอานตรงนั้นนะตรงนั้นนะคือได้บุญไหมได้บุญนะได้บุญแน่เลยนะไม่คือละบุญเป็นของเราเราจะให้ใครละให้กับบัญญัติเลย วัลอาชิรูดาฟะตุมอัมวะตุกุมบะลัมตะตะบิรูบิฮิมแต่สู้เจ้าทั้งหลายไม่ได้ออกไปคิดว่ากูก็จะตายปานนี้แหละ อันนี้แหละสาเหตุที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเรานี่คือท่านอิบราฮิมบินอัดฮัมได้บอกให้แก่เรามาบอกสู้นะข้อและอุดอูนีอัสตาจิบละกุมอัลลอฮ์บอกว่าสู้เจ้าจงขอแต่ฉันจะให้แต่ทำไมที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเราอะไรของเราไม่เป็นเวลาเรียบดีแล้วในอิบราฮิมอัดฮัมก็บอกนั่นแหละหัวใจของบสู้นั้นตายในสิบประการตุฮานจะรับปันคือเรา อันนี้แหละคือเราก็ทำเลย นะทำเป็นเพื่อก็จำเลยแต่ถ้าเราไม่จำก็เปิดไล่หุ้นที่นะเราใจคุยตัวนี้คือเราก็ไม่ดกเหมือนกันเลยนะปัจจุบันนี้เราก็ให้อ่านอยู่เสมอนะมันดัลละอะลาค็อยรีกะฟาอิลิใครก็ตามที่ชี้แนะให้เขาทำความดีนั้นเขาก็จะได้เหมือนกับคนที่ว่าได้เมื่อก็ติดทำนั่นแหละนะก็ทำแต่ได้อัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือเป็น เป็นรอห์มัตเป็นเนียมัตเป็นบารอกาตที่อัลลอฮฺตะอาลาให้แก่พวกเราทั้งหลายได้ความเพียงเล็กๆน้อยๆเพียงเวลาสามสิบนาทีหรือว่าไม่มากกว่านั้นนะคือมาถึงตะวันโพเละวันนี้ก็เพียงแต่นี้เนาะวะบิสวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์